ให้มันโง่ต่อพยานหลักฐาน จะเรียกได้ว่ามันโง่แบบถูกกฎหมาย ใครจะบอกเราว่าโง่ขนาดไหน ก็ไม่ได้ทำให้เราโง่ ตามคำที่กล่าวหา แต่เราจะโง่จริงๆ เมื่อตัวเราแสดงความโง่ออกมา เท่าที่ฟังมาเมื่อก่อน ประชาชนคนไทยอยากจะอยู่ตรงไหนของประเทศก็อยู่ได้ แต่ต่อมาเมื่อมีคนเข้าไปบุกรุกผืนป่า ตัดไม้ออกมาขาย จนป่าไม้หัวโล้นออกไปหมด ทางราชการจึงได้ประกาศว่า ตรงไหนควรที่จะเป็นเขตป่าสงวน เพื่อปกป้องและลงโทษ คนที่เข้ามาบุกรุก ครอบครอง ตัดไม้ เพื่อปกป้องผืนป่า แต่การที่ราชการไปประกาศว่า ตรงนี้เป็นเขตป่าสงวน ห้ามคนเข้าไปอยู่อาศัย ในบางกรณีที่ตรงนั้นมีคนอยู่อาศัยมาตั้งแต่ดั้งเดิมแล้ว กลายเป็นป่า ไปทับพื้นที่ของชาวบ้าน จนเป็นกรณีที่ทางราชการไปบุกรุกพื้นที่ของประชาชน จึงทำให้ประชาชนมาแจ้งให้ทางราชการทราบว่า ตรงไหนเป็นที่ที่ของประชาชน โดยทางราชการจะออกหนังสือที่แสดงถึงความครอบครอง เพื่อป้องกันการถูกดำเนินคดี แต่ยังไม่มีเอกสารสิทธิ์ตามกฎหมายที่ดิน จะมีกรรมสิทธิ์ได้ ต้องไปแจ้งต่อกรมที่ดิน เพื่อขอออกโฉนดที่ดิน ซึ่งการที่จะออกที่ดินได้นั้น ต้องให้เจ้าของข้างเคียงมาร่วมชี้แนวเขต แต่เนื่องจากที่ของนาง จุดๆ หรือนายชพและนางสพนั้นติดกับพื้นที่ของป่าไม้ของทางหลวงของเทศบาล เมื่อมีกรมที่ดินทำหนังสือไปขอทางป่าไม้ มาชี้แจงแนวเขต เพื่อทำการออกโฉนด ป่าไม้อ้างว่าไม่มีกำลังเจ้าหน้าที่ติดภารกิจและก็อื่นๆ เพราะหนังสือขอความร่วมมือจากกรมที่ดิน ไม่ใช่คำสั่งศาลที่มีอำนาจในการสั่งให้ต้องทำ ป่าไม้จึงมีข้ออ้าง ขอปฏิเสธเรื่อยมา จึงทำให้ไม่มีการชี้แนวเขต จึงทำให้กรมที่ดินยังไม่สามารถออกโฉนดได้ ต่อมาเมื่อมีคนร้องเรียนไปว่านายชพลุกที่ป่าสงวน กรมป่าไม้ ตรวจสอบแผนที่ของตัวเอง บริเวณตรงนั้นไม่มีโฉนดที่ดินของใคร และไม่มีหลักฐานว่าใครเป็นผู้ครอบครอง หนังสือสค.1 ออกโดยกรมที่ดิน หลักฐานจึงมีอยู่ที่กรมที่ดิน แค่เพียงป่าไม้ หนังสือแจ้งมาว่าขอตรวจสอบที่ กรมที่ดินก็ทราบว่าที่ดินตรงนี้มีสค.1และจะไม่เกิดเป็นคดีฟ้องร้องกันแล้ว เมื่อป่าไม้ตรวจสอบหลักฐานของตัวเองว่าเป็นแนวเขตป่า ป่าไม้จึงไปแจ้งความดำเนินคดี เพื่อให้ศาลมีคำพิพากษาชี้ขาดในกรณีที่มีข้อพิพาท แต่ปรากฏว่านายชพ.ไปแจ้งทนายโง่ ทนายขี้เกียจที่ทำงานสุกเอาเผากิน แทนที่จะไปคัดสำเนาที่สค.1ตัวจริง จากกรมที่ดินไปยื่นต่อศาล ดันเอาสำเนาสค.1ที่ยื่น และสู้ว่าไม่มีเจตนา ศาลจึงพิพากษาว่าสำเนาเอกสารนั้นไม่น่าเชื่อถือ จึงมีความผิดในฐานรุกป่า แล้วเป็นทนายไม่รู้หรือว่าในศาลนั้นเอกสารทุกอย่างต้องใช้ตัวจริง ใช้สำเนานั้นศาลไม่รับฟัง ต่อมาเมื่อมีทนายความที่มีความรู้ความสามารถทราบเรื่อง จึงไปติดต่อที่กรมที่ดิน เพื่อขอคัดสำเนาสค.1ตัวจริง และน่าจะทำหนังสือติดต่อไปที่เจ้าของที่ดินข้างเคียง ซึ่งเป็นหน่วยงานราชการ ซึ่งถ้าทนายขอความร่วมมือไป แล้วไม่ให้ความร่วมมือในการออกมาชี้แนวเขตเหมือนเดิม คราวนี้ข้าราชการจะโดนม.157 ฐานละเว้นการปฏิบัติงาน และน่าจะทำหนังสือติดต่อไปที่เจ้าหน้าที่ที่ดินข้างเคียง ซึ่งเป็นหน่วยงานราชการ ซึ่งถ้าทนายขอความร่วมมือไป แล้วไม่ให้ความร่วมมือในการออกมาชี้แนวเขตเหมือนเดิมคราวนี้จะโดนหนัก เมื่อแนวเขตตรงกัน ไม่มีข้อพิพาท ไม่มีกรณี มีการซ้อนทับที่ดินกัน กรมที่ดินจึงลงหมุดที่ดิน เพื่อบอกแนวเขตที่จะทำการออกโฉนด ซึ่งจะต้องมีการปิดประกาศให้ผู้ที่มีแนวเขตติดต่อกันออกมาคัดค้าน ในกรณีที่คิดว่าที่ดินของตัวเองถูกรุกล้ำ ซึ่งคนที่จะมีสิทธิ์ร้องเรียนในการออกโฉนด คือกรมป่าไม้ เทศบาล ทางหลวง แต่ดันมีทนายโง่ตัวหนึ่ง ไปร้องคัดค้าน ทั้งๆที่ตัวเองไม่มีอำนาจ จึงถูกกรมที่ดินไล่ออกมา ดังนั้นอีกไม่นานได้เห็นโฉนดที่ดินบริเวณบ้านเลขที่ 79 และลานองค์ปู่พญานาคแน่ๆ ถึงเวลานั้น คำพิพากษาที่เคยพิพากษาไว้ จะกลายเป็นข้อเท็จจริงใหม่ ที่พิสูจน์ได้ว่า จำเลยไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิด ต้องไปยื่นหนังสือร้องเรียน ขอความเป็นธรรมที่กระทรวงยุติธรรม แฝงรื้อฟื้นคดีเพื่อให้ยื่นคำร้อง ขอยื่นพยานหลักฐานใหม่ เข้าไปในคดี และถึงแม้คดีนั้น จะมีการพิพากษาถึงที่สุดแล้ว แต่มันมีกฎหมายข้อหนึ่ง เป็นพรบรื้อฟื้นคดีอาญา การรื้อฟื้นคดีอาญา ขึ้นมาพิจารณาใหม่ มีมาตราเยียวยาความผิดพลาดในกระบวนการยุติธรรม ในกรณีที่ศาล มีอำนาจพิพากษาถึงที่สุด ให้จำเลยเป็นผู้กระทำความผิด แต่ต่อมาภายหลังพบว่า พยานหลักฐานนั้น ที่ศาลใช้ ในการพิจารณาลงโทษนั้น เป็นพยานเท็จ หรือมีพยานใหม่ แสดงว่า จำเลยได้รับโทษไปแล้วไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิด ทำให้ผู้นั้น ตกเป็นผู้กระทำความผิด และรับโทษอยู่ ทั้งที่ความจริงแล้วเป็นผู้บริสุทธิ์ ซึ่งผู้บริสุทธิ์จะได้รับความเสียหายมากกว่าเพราะมีคำพิพากษาว่า เป็นผู้กระทำความผิด และเป็นเหตุให้ไม่อาจรับราชการได้ หรือมีประวัติต้องโทษ ในคดีอาญาด้วยเมื่อนั้น คนที่พูดว่า ออกโฉนดไม่ได้และอื่นๆ จะกลายเป็นคนโง่ พร้อมพยานหลักฐานว่า โง่จริงๆ ขอขอบคุณบทความดีๆของพี่นักสู้พันอึด จากกลุ่มนักรบออนไลน์บ่าวต้น อาจครับ เป็นไงนะครับผมถ้าข้อความนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับบ่าวต้นสตูดิโอด้วยนะครับ ก็บ่าวต้น X2 ด้วยครับสวัสดีครับ